สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูนิดในวิชาคณิตศาสตร์แสนสนุกอีกครั้งนะคะ เรายังคงอยู่ในเรื่องของโจทย์ปัญหาค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้เราเรียนการสร้างโจทย์ปัญหาการหารจากรูปภาพใช่ไหมคะ วันนี้เราจะลองมาสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ดูค่ะ ไม่ยากแน่นอนไปดูกันเลยค่ะ สำหรับการสร้างโจทย์ปัญหาการหารจากประโยคสัญลักษณ์แบบฝึกหัดที่ 6.13 นะคะ เมื่อเราเรียนเรื่องนี้ไปแล้วเด็กๆจะต้องสามารถสร้างโจทย์ปัญหาการหารจากประโยคสัญลักษณ์ได้ค่ะ เอาล่ะ ครูนิดมีตัวอย่างมาให้เด็กๆดูนะคะสำหรับตัวอย่างที่ 1 ค่ะ เด็กๆช่วยกันสร้างโจทย์ปัญหา 36 หาร 4 เท่ากับสี่เหลี่ยมนะคะ เด็กๆขาตัวเลขข้างหน้าที่มากกว่าเพื่อนนี้นะคะ เราเรียกว่าจำนวนทั้งหมดที่มีอยู่ เด็กๆจะสมมุติว่ามีอะไรอยู่ก็ตามนะคะ 36 ชิ้น หารด้วย 4 ทำได้ 2 ความหมายดังต่อไปนี้ค่ะ มาดูตัวอย่างที่ 1 กันนะคะ แม่ค้าขายมะนาวได้เงิน 36 บาท นี่ก็คือตัวตั้งใช่ไหมคะ ขายมะนาวไป 4 ผล แม่ค้าขายมะนาวผลละกี่บาทนะคะ โอ้โห ต้องใบ้ไว้ก่อนเลยว่ามะนาวหน้านี้น่าจะแพงมากเลยนะคะ เมื่อหาคำตอบออกมาแล้วนะ อันนี้เป็นตัวอย่างข้อที่ 1 นะคะ ว่าเราสร้างโจทย์จากประโยคสัญลักษณ์ลักษณะนี้ได้ค่ะ หรือแบบที่ 2 นะคะ เมมีลูกอม 36 เม็ด จัดใส่ถุง ถุงละ 4 เม็ด จะจัดลูกอมได้ทั้งหมดกี่ถุงนะคะ อันนี้เป็นลักษณะที่เด็กๆคุ้นเคยเนาะ ง่ายที่สุดที่คุณจะใบ้นะคะ ในการสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ก็คือ ตัวเลขตัวตั้งของการหารตัวเลขมากๆข้างหน้า ให้เป็นจำนวนสิ่งของที่เด็กๆมีนะคะ จะมีลูกอม มีดอกไม้ มี หนังสือ จะมีดินสออะไรก็แล้วแต่ แล้วเครื่องหมายหารข้างหลังนะคะ คิดง่ายๆสุดก็คือนำไปจัดใส่ถุงถุงละเท่านี้ นำไปจัดใส่กล่องกล่องละเท่านี้ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วในส่วนที่โจทย์ถามก็ถามว่าจะได้ทั้งหมดกี่ถุง ดูดีๆนะคะ อันนี้ แจ้งจำนวนทั้งหมดมา แล้วบอกว่าจะแบ่งให้ 4 คนนะคะ แบ่งเป็นขาย 4 ผล จะได้ผลละกี่บาท ส่วนลักษณะโจทย์ที่ 2 ก็คือจำนวนทั้งหมดที่มีนะคะ บอกมาเลยว่าแบ่งใส่ครั้งละ 4 นะคะ จะถามหาจำนวนกลุ่มว่าจะได้กี่กลุ่มนั่นเองนะคะ ไปดูกันต่อที่ตัวอย่างที่ 2 นะคะ เด็กๆช่วยกันสร้างโจทย์ปัญหา 63 หารด้วย 9 เท่ากับสี่เหลี่ยมนะคะ มาดูตัวอย่างโจทย์ลักษณะแรกนะคะ B เก็บเงินวันละ 9 บาท ได้เงินทั้งหมด 63 บาท B ใช้เวลาเก็บเงินกี่วัน เก็บวันละ 9 วันละ 9 เนี่ย กี่วันถึงจะได้ 63 บาทนะคะ หรืออีกลักษณะหนึ่งก็คือ มิ้นมีลูกแก้ว 63 ลูก แบ่งให้เพื่อน 9 คน คนละเท่าๆกัน เพื่อนจะได้ลูกแก้วคนละกี่ลูกนะคะ นี่ก็คือ ตัวอย่างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์นะคะ ไม่ยากเลยค่ะเด็กๆ ตั้งใจทำแล้วก็ฝึกสร้างโจทย์ปัญหานะคะ เอาล่ะ สรุปสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในชั่วโมงนี้ก็คือ การสร้างโจทย์ปัญหาต้องมีทั้งส่วนที่โจทย์บอกนะคะ และส่วนที่โจทย์ถาม สิ่งที่โจทย์ถามมักจะมีคำว่ากี่อยู่นั่นเองนะคะ นอกจากนี้โจทย์ปัญหาที่สร้างจะต้องมีความเป็นไปได้ด้วยนะคะ เอาล่ะเด็กๆขาสำหรับการสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ไม่ยากเลยนะคะ เพียงแค่สมมุติสร้างสถานการณ์ขึ้นมาว่า ใครมีอะไรจำนวน ทั้งหมดอยู่เท่าไหร่ จากนั้นแบ่งจัดใส่กลุ่มหรือแบ่งให้คนละเท่าๆกันแล้วได้ กี่กลุ่ม ได้คนละกี่ชิ้นนั่นเอง ฝึกสร้างโจทย์ปัญหาให้คล่องนะคะ เอาล่ะ เพื่อให้เด็กๆเข้าใจได้มากขึ้น ไปลองฝึกทำแบบฝึกหัด อย่าลืมนะคะ ลอกโจทย์จากหนังสือคณิตศาสตร์ เล่ม 2 ลงในสมุดเล่มรวมมิตรนะคะ เอาล่ะ ครูนิดจะตั้งใจดูผลงานของเด็กๆ ขอให้เด็กตั้งใจเรียนด้วยเช่นกัน สำหรับคลิปนี้ครูนิดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ